ถามเรื่องงานโชว์ก่อนล่าสุด จ้างไปร้องหน้าเมนนะคะ อะไร
<laughs> หอไอเฟล
ไปหอไอเฟล
<laughs> ใช่หอไอเฟลเมืองไทย
เออ เออยังไงฮะ
มันสถานที่มันพอดีค่ะมันเหมาะเจาะตรงนั้นคือเขาตั้งตรงนั้นแล้วมันได้พอดีเขาก็เลยตั้ง
เออ เราไม่รู้ว่าด้านหลังเป็นเมน
เราไม่รู้
เออ
แต่คนจัดงานเขาไปจัดตรงนั้นแล้วพอเราไปถึงแล้วก็อ้าววันนี้เล่นหน้าหอไอเฟล
เออ แล้วหลังเวทีทำไงอ่ะหลังเวทีอยู่ใกล้ชิดมากเลยนะ
<laughs> ก็ใกล้ชิดค่ะเขาก็มีแผ่นสังกะสีปิดตรงปล่องนิดนึงแต่ว่าเวลาเราร้องฉากหลังก็คือหอไอเฟลเลย
เออ อ่า ร้องไปขนลุกไป
<laughs> อินเตอร์มากค่ะ
ขนลุกไหมแล้วร้องอยู่
<laughs> ตอนร้องก็แอบขนลุกบ้างแต่ก็บอกว่าวันนี้ผีเต้นฟรีนะคนซื้อบัตร
เราบอกว่าขอร้องแค่โลกมนุษย์ใช่ไหมที่เราโพสต์
<laughs> ก็คือกลัวไงกลัวเขาแบบติดใจไงถ้าเขาติดใจเขาอยากจ้างเราไปเล่น
เออ โอ้เนาะเขาไม่ผีจ้างหนังแล้วนี่ก็ผีจ้างร้องเพลงได้
<laughs> ใช่ เออถ้าจ้างไปเล่นโลกวิญญาณว่าไง <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยบอกเอาอย่างงี้ละกันถ้าติดใจก็มาเข้าฝันญาติให้จ้างให้ญาติจ้างที่นี่เอาเอออะไรเงี้ยค่ะ
เออเออเออ แล้วทีมงานกลัวไหมฮะหลอนไหม
หลอนนักร้องชายบอก กลัวเล่นมุกว่าให้เขาตามมาอะไรเงี้ยเจ๊อย่าพูดนะเจ๊อย่าพูดนะอะไรเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยเขากลัวเพราะว่าตอนที่เรามาแสดงอะข้างหน้าเราเข้าไม่ได้นะคะเราต้องเดินอ้อมเข้าข้างหลังด้านหลังมีมาก็จะมีแบบ
เออ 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 อ่า ด้านหลัง เออ
อุปกรณ์
อ่าอ่าการเผาการอะไร
ใช่ใช่ก็คือเดินผ่านมาทั้งหมดเลยแล้วก็คือข้างหลังก็คือไม่มีไฟก็มืดมาเลยค่ะ
เออ เออ มันเป็นงานอะไรครับใบปอทำไมถึงไปจัดตรงนั้น
มันเป็นงานปิดวิกเป็นงานวัดนี่แหละค่ะ
เออ
ใช่งานปิดวิกแล้วเขาก็ไปจัดตรงนั้นพอดีแล้วก็ ก็เหมือนแบบพื้นที่ในวัดตรงนั้นมันกว้างสุดอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นลานกิจกรรมของเราเขาอยู่แล้ว
อ่า เออครั้งแรกเลยไหมที่ได้ไปร้องเพลงหน้าเมน
ค่ะ คือจริงๆแล้วไปร้องใกล้เมนนี่ก็คือบ่อยแต่ว่ารอบนี้ก็คือ
อ่า ฉากหลังเลย
ฉากหลังเลยแล้วก็คือ กล้องถ่ายมานี่เราก็อยู่ตรงกลางเลยนะ <laughs> ถ้าไม่ปิดปล่องไว้นั่นก็คือเตรียม
เออ
ถ้าภาษาอีสานก็คือเตรียมอยู่ขอปองแล้ว
เออ <laughs> แต่ว่าไม่ยานใช่ไหมคะไม่ได้มีอะไรแบบติดตัวกลับมาความรู้สึก
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะแต่ก็คิดว่าเขาก็น่าจะออกมาเต้นกับเราอยู่แหละ
เออ เพราะเพลงเรามันสนุก
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
นี่ไงร้องโลกมนุษย์เต้นยันผีเอาอย่างงี้
<laughs> ก็เรียกว่ามันหลายโลกเลยเออล่าสุดเห็นไปลงเสียงเพลงใหม่มา
<laughs> ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เออเป็นเกี่ยวกับมูเหมือนกันนะฮะ
เพลงใหม่จริงๆไม่รู้จะบอกว่าเพลงไหนบ้างนี่ทำเยอะมากเลยนะคะ
เออ เออ
เพลงใหม่เพลงหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับความคิดถึงบ้าน
อืม
คนที่ทำงานไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อเพลงคิดฮอดบ้าน
อ่า เออ
แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่าฮะ
แต่เราตั้งใจว่าเราจะปล่อยออกพรรษามันก็เลยจำเป็นต้องมาปล่อยช่วงนี้ทำช่วงนี้ชื่อเพลงว่า
แต่เพิ่งได้อัด อ๋อ เออ
ปาฏิหาริย์ปู่นาคา
เออ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะปล่อยออกพรรษา
เอออันนี้คือเป็นความศรัทธาของเราเองเลย
ความศรัทธาเพราะว่าตอนแรกคือเราไปบนไว้แล้วเราได้
อืม เออ
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปรำถวาย
อ่า
นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสไปเพราะว่าเราทำงานตลอดก็เลยเอางี้ละกัน
อืม ทำเพลงก่อน
เราก็ทำเพลงเลยทำเพลงแล้วก็ไปถ่ายที่นั่นรำที่นั่นถือว่ารำถวายด้วยแล้วก็ทำเพลงด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ อ๋ออันนี้คือถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ใส่เสียงแล้วค่ะรอถ่ายทำใช่ใช่แต่ถ่าย
อ่าแต่ยังไม่ได้ถ่าย MV
MV เสร็จก็คือเพลงคิดฮอดบ้านถ่าย MV เสร็จแล้ว
อ่า ใบปอไปบนอะไรฮะกับพ่อปู่
ปอก็บนเรื่องงานค่ะบนเรื่องงานขอให้คิวงานได้
หรอ อืม
เดือนเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
อ๋อให้ได้ตามเป้าเรา
ใช่เราก็ได้มาแล้วก็เลยจะไปแก้บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ปกติคือเรามีความเชื่อหรือความศรัทธาในปู่นาคาอยู่แล้ว
แต่ก่อนไม่มีต้องบอกว่าอย่างงี้แต่ก่อนไม่มีแต่ทีเนี้ย
อืม เออ
เราฝันบ่อย
อ่า
ฝันเห็นบ่อยบ่อยมากๆหลายๆสีแต่ส่วนมากจะฝันเห็นสีดำ
เออ เออ สีดำนี่เป็นปู่เหรอ
เป็นไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าจะเป็นองค์สีดำที่ฝันเห็นบ่อยมาก
เออ
จนสุดท้ายเราก็เลยว่าอะถ้าอย่างนั้น
อืม
ฝันเห็นบ่อยๆก็ปรึกษาเพื่อนที่เขานับถืออะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกลองสิลองไปบนดูอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เออ
เราก็ไปแล้วเราก็ได้
เออ
ใช่ค่ะ
นานไหมหลังจากที่เราบนอ่ะ
ไม่นาน
รอ
ใช่ค่ะ
เห็นผลเลย
เห็นผลเลย
เออตอนนี้ก็คือเลยกลายเป็นเชื่อไปเลย
อืม ก็เชื่อค่ะเชื่อไปเลยก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจแต่ใดๆก็คือเราก็ต้องพยายามด้วย
อ่าเราก็ต้องทำด้วยเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอออ่ะตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นหมอลำที่เป็นแบบว่าปริญญาโทใกล้ละ
เฮ้ยยังยังยัง <laughs> ยังไม่ปริญญาโทยังไม่จบไม่รู้จะจบไหมเอาเดี๋ยว
เออ เออ กี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะประมาณปีนิดๆก็คาดว่าถ้าจบนะคาดว่าก็จะ
เออ
อีกไม่นานค่ะใช่ค่ะ
เออ อันนี้เป็นสาขาอะไรคะที่เราเรียน
เรียนบริหารธุรกิจค่ะ
ทำไมถึงอยากจะเรียนปริญญาโทอะฮะ
อืเราก็อาจจะด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเรามันเป็นเด็กด้อยโอกาสอะเออคือแบบ
อ่า
ตอนปริญญาตรีนี่ก็ทำงานด้วยเรียนด้วย
อ่าอ่า
เราอยากเรียนไง
เออ
แต่บ้านเราก็
ไม่มีทุน
ใช่
อืม
แล้วตอนนี้เรามีโอกาสแล้วเราก็อยากเรียน
เออ
อยากเรียนเฉยๆนี่แหละ
ก็คือเลยก็เลยเรียนต่อยาวจนมาปริญญาโทเลย
<laughs> ใช่ก็เลยเรียน ใช่แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราเรียนบริหารมันก็น่าจะมีผลดีต่อการที่เรามาบริหารวงบริหารอะไรหรืออนาคตเราทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกตัวนี้
อืม เออ เออเออ เออจริงๆแล้วใบปอเองคิวงานเราก็แน่นอยู่แล้วแล้วเราต้องไปเรียนอีกเราแบ่งเวลายังไงอะฮะ
อืก็ต้องทำให้ได้ค่ะเพราะว่าเราอยากทำแล้ว
เออ
ใช่เราก็ต้องแบ่งให้ได้ก็พยายามวางช่วง
เออ
ล็อกนี้อ่านหนังสือล็อกนี้
อ่ะ
วันนี้ไปนะ
เออ
วันนี้สอบนะวันนี้งานนะที่นี่นะที่นี่นะก็ต้องพยายามวางให้มันลงล็อกอะค่ะ
ก็ต้องเหนือคนอื่นหน่อย
เหนื่อยนิดนึงแต่ว่ามันยังไงล่ะเราอยากทำอะ
เออ
เออ
อยากมีใบปริญญาของเรา
ใช่ใช่ใช่ค่ะอยากเท่อะอยากเท่อะ
เออ เป็นมหาบัณฑิตอย่างเงี้ยเหรอเออ
<laughs> ใช่ค่ะอยากเท่
แต่ว่าแฟนๆก็ชื่นชมกันนะเพราะแบบว่างานก็เยอะก็ยังจริงยังแบบฝักใฝ่ในเรื่องการเรียนด้วยอะไรเงี้ย
อื ม โอ้ขอบคุณมากค่ะจริงๆแล้วเขาก็บอกเฮ้ยเก่งจังเลยอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคนเก่งแต่ว่าเป็นคนที่อยาก
เออ เออ
กิเลสเยอะ
อยากเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่กิเลสเยอะแล้วเราไม่หยุดนิ่งเราก็เลยทำแต่เราไม่ได้เก่งนะแต่ว่าเรากิเลสเยอะ
เออ เออ ก็เลยทำสนองกิเลสตัวเอง
<laughs> ใช่ค่ะตอบสนองความต้องการตัวเอง
เออ ตั้งเป้าไหมใบปอว่า ประมาณกี่ปีจะเอาปริญญาโทให้ได้
ปอไม่ได้ตั้งเป้าค่ะเพราะว่าปอไม่อยากกดดันตัวเอง
อืม เออ
ปอก็ว่าทำไปเรื่อยๆ
เออ
ให้ปลายทางมันออกมาดีก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เรื่องระยะเวลาปอไม่ได้ fix ไม่ได้กำหนด
เออ
ใช่ค่ะก็ทำควบคู่กับการทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออคือไม่กดดันตัวเองเกินไป
ไม่กดดันตัวเองเกินไป
เอออ่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะแฟนๆเพลงเราเป็นเขาเรียกว่าราชินีเป็นเจ้าแม่รถแห่เอออ่ะฝากหน่อยค่ะ
อ่า ค่ะ ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของปอด้วยนะคะชื่อเพลงคิดฮอดบ้านแล้วก็ออกพรรษาก็น่าจะได้ฟังกันกับผลงานเพลงปาฏิหาริย์ปู่นาคา
เออ
อันนี้แหวกแนวเลยเพราะปก
เออเบาอีสานก็ได้นะเบาอีสาน
เบาอีสานบอกอุ๊ยถือใจเลยเด้
เออ เออ
ฝากผลงานเพลงเด้อค่ะพี่น้องอันนี้แหวกแนวเลยบ่เคยเฮ็ดแนวนี้มาก่อนนะคะกับเพลงคิดฮอดบ้านอันนี้ฝากพิเศษคนที่แบบเฮ็ดงานไกลบ้านไม่ว่าสิเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะเพลงนี้คิดว่าจะตอบโจทย์พี่น้องที่เฮ็ดงานไกลบ้านแท้แน่นอนคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่นะคะเพลงนี้ให้เป็นเพลงที่หิ้วใจพี่น้องกันละกันนะคะคิดฮอดบ้านแล้วก็อีกเพลงนึงค่ะชื่อเพลงปาฏิหาริย์ปู่นาคาเพลงนี้แหวกแนวจากปกติของปอเลยที่ ปอเป็นคนสดิ่งอยู่แล้วแมันบ่แต่
เออ
<laughs> โอ้ยพิธีกรหัวหล่อแห้งนะพี่น้อง ปอเป็นคนสดิ่งอยู่แล้วแต่เพลงนี้จะออกแนวเรียบร้อยหวานๆฟอนอ่อนๆ
เออ
ถ้าฟอนน้ำกันค่ะพี่น้องปาฏิหาริย์ปู่นาคาออกพรรษานี้ได้ฟังกันแท้แน่นอนใบปอรัตยาราชินีรถแห่ค่ะ
เอ ออ่ะสักท่อนได้ไหมฮะเพลงที่เราเพิ่งปล่อยมาเนี่ย
เอาเพลงไหนเอาเพลงไหนก่อนค่ะ
เพลงแรกนะจ๊ะ
เพลงแรกคิดฮอดบ้านนะคะ กับข้าวเช้าแลงกินข้าวแกงกับหมู่อยู่ในโรงงาน มโนว่าอยู่บ้าน กับสองเท่ากินข้าวห่วมพา โทรวิดีโอคอลเติมใจยามได้เห็น หน้าได้ยินเสียงจากแม่ถามมาเมื่อยบ่ลูกลาน้ำตามันไหล
เสียงสดดีมาก
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ